สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล ยูเอฟ่า เนชั่นส์ ลีก คุณผู้ชมครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้โครเอเชียครับ เปิดถิ่นในส่วนของทางสตาดิออน Poljud นะครับต้อนรับการเยือนทีมชาติฝรั่งเศสครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกคุณผู้ชมครับโอ้โหดู นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แข่งขันเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมครับ ติดตามรับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ส่วนตัวเกมในนัดนี้ครับเป็นตัวเกม อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบห้า และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกโอรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมเป็นแฟนคลับ ทีมชาติใดกันบ้างครับโครเอเชียฝรั่งเศสหรือเป็นแฟนคลับของช่องเราครับคอมเมนต์มาได้เลยครับมาดูระบบการเล่นครับสามประตูครับลิบลาโควิชครับแนวรับมีโพลิสิตนะครับซูตาโร่คุณผู้ชมครับนำทัพเลยส่วนแดนกลางมีโมดิชและโควาซิชส่วนแดนหน้าเป็นทางเบอร์ดีเมียครับคุณผู้ชมครับ โอ้ลูกทีมของทางดาลิกครับผู้จัดการทีมที่นำทัพนำทีมพาโอ้ผมท้าดวลเลยครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกครับโครเอเชียขุนพลที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันครับ ชุดผู้เล่นมาพร้อมเพรียงกันเลยครับ มาเลยครับทางฝั่งทีมเยือนครับ ในส่วนของทางฝรั่งเศสคุณผู้ชมครับ ฝรั่งเศสโอ้มานำทัพโดยทางเคียนเมบาเป้เลยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมชาติที่เป็นขวัญใจแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ ทาง ระบบการเล่นครับนำทัพโดยอูซาลิบาและโคนาเต้นะครับ <laughs> ตัวแทนแนวรับจากพรีเมียร์ลีกส่งเข้าประกวดครับส่วนแดนหน้าก็ไม่พ้นใครครับคลียานเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห ลูกทีมของดิเย่เดชองคุณผู้ชมครับ มาสนุกมามันครับ กำลังใจสุดสำคัญในนัดนี้ครับเพียงแค่คุณผู้ชมครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกตัวนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ โครเอเชียครับมาในชุดสีขาวสลับสีแดงครับบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางฝรั่งเศสมาในชุดสีน้ำเงินสลับกับสีขาวบุกจากขวามาซ้ายเป็นฝ่ายครอบครองบอลในตอนนี้ครับสุดมันกันที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกลุยครับ เอาบอลที่มาเป้พลิกได้มาแล้วกดอย่างรวดเร็วครับลิลาโควิดโอ้โหได้ได้โชว์เซฟก่อนเลยครับ โอ้กลายเป็นฝั่งทีมเยือน มารุกมาดุมาดันเลยครับแล้วมาอีกทีนึง กองเต้ ให้มาที่เดมเบเล่ครับ บอลจิ้มตัวนี้มาคามาวิงก้าขอลองสองไกลๆฮู้ฮู้มาบอลข้ามคานไปหน่อยครับ โอ้โหมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ของทางเรอัลมาดริดครับวันนี้มาในนามทีมชาติครับมีกดซัดไกลโด่งๆตอนนี้น้ำหนักบอลมัน โอ้ย้อยๆครับผู้ชมครับนั่นข้ามคานไป ผลงานห้านัดล่าสุดของโครเอเชียคุณผู้ชมครับ สามนัดล่าสุดพวกเขายังเก็บชัยไม่ได้ครับแบ่งเป็นเสมอสองแพ้หนึ่งครับโอ้โหดูแล้วกลับมาตรงนี้โอ้เป็นเดมเบเร่เลยคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับ ว่าสอดคล้องกับผลงานฝรั่งเศสเลยครับห้านัดล่าสุดของเขา โอ้โห ดูเสมอหนึ่งชนะสี่ครับโอ้แล้วนัดล่าสุดเพิ่งไปเยือนถล่มกับทางอิตาลีมา สามหนึ่ง ครับดูครับความมั่นใจมาต่อเนื่องแล้วเดมเบเล่กดตรงนี้ โอ้โห ดูครับวิ่งมาสาวเท้ากดเต็มๆเลยครับโอ้โหดูครับ ฟอร์มนี้กำลังร้อนแรงกับทางเปเชด้วยนะครับสำหรับอุสมันเดเบเล่ที่ โอ้เพิ่งพาเปเช เอาชนะในส่วนของลิเวอร์พูลไปได้ด้วยนะครับผ่านเข้ารอบในส่วน โอ้รอบแปดทีมสุดท้าย ต่อไปเลยครับ แสดงความยินดีกับทางแฟนเปเชแล้วก็ให้กำลังใจแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ มาในนามทีมชาติของเราครับ ขวาที่ฝากขึ้นมาข้างหน้าโหสิตวัดมาเร็วๆตรงนี้โอ้โหซัดมาครับแต่เมยอง เซฟไว้ได้เยี่ยมเลยครับ อย่างที่เรียนไปครับโครเอเชียสามนัดล่าสุดพวกเขา หาชัยชนะไม่ได้ครับเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับอีกสองนัดที่เหลือก็เป็นการเก็บชัยชนะนะครับ เดี๋ยวดูครับว่า โอ้ไม่ถึงสิบห้านาทีตรงนี้ฝรั่งเศสนำอย่างรวดเร็วเลยครับ คามาวิงกา แปะซ้ายมาที่ทีโอเฮอร์นันเดส เอาเลยครับริมเส้นตรงนี้แหวกชนะสองชนะสองแล้วไขว้คืนมาคามาวิงกามา support เพื่อนแล้วไหลตรงนี้มาสกิดนิดเดียวบาโคล่าย้อนกลับมามีอัดตรงนี้ฮู้ บอลไปติดเซฟแล้วกลับมาถึงทางลิฟลาโควิดทุ่มเร็วๆมาฝั่งขวาเพเลซิต คามาริกครับเก็บบอลได้ เพเลซิต ให้มาตัวนี้ ตรงกลางครับเบอร์เนเมีย มีงัดกับซาลิบาแต่แข็งแกร่งครับเอาตัวรอดได้มูดิชโอ้โหจะขอจะขอส่องไกลหน่อยครับติดโคนาเต้แล้วกลายเป็นเกมสวนเร็วๆของทาง ฝรั่งเศสตวัดย้อนมาเอ็มบัปเป้ เล่นกับทางบาโคล่าไหลมานี้คามาวิก้าล่อเป้ากดตรงนี้ สองศูนย์ เลยครับ โอ้โห ดูครับ ไหลเลยครับไม่ถึงยี่สิบนาที โอ้เราเป็นประตูที่สองของทางฝรั่งเศสครับ โอ้โหในเกมที่มาเยือนตรงนี้เล่นไม่ได้เกรงกลัวเจ้าบ้านเลยครับจังหวะที่ โอ้ทะลุทะลวงเข้ามาในกรอบแล้วกดซ้ายหนีมือทางลิฟลาโควิด โอ้ทำได้ดีและแม่นยำจริงๆครับจังหวะที่ทะลวงเข้ามาครับแตะหนึ่งครับกดซะเลยครับ เต็มเต็มตรงนี้คามาวิงก้าจัดให้ครับ สองต่อศูนย์ที่ฝรั่งเศสขึ้นนำโครเอเชียครับ เดือดเดือดมันๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืม Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ ไม่พลาดการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงแบบนี้สุดมันเลยครับ เกมลุยซ้ายขึ้นมา คามาวิงก้าเก็บตรงกลางมาครับ กองเต้ ขวาที่ทางอุสมันเดเบเล่ ดูครับเอามาตรงนี้ช่องให้เอ็มบัปเป้เอียงแล้วดีดตรงนี้โอ้โหเฮินข้ามคานครับเดี๋ยวลุ้นว่ามีเซฟหรือเปล่าครับแต่ดูจังหวะเหมือนดีดออกไปเองครับโอ้โหไม่ไม่มีบล็อกไม่มีเซฟครับ โอ้โหพลาด พลาดโอกาสหนีห่าง โอ้ประตูที่สามยังไม่มาครับสำหรับทางสเปนครับโอ้ของทางฝรั่งเศสคุณผู้ชม อ้าวตอนนี้บอลมีแปะขวามาครับเพริซิส บอลดังนี้พักอกมา คามาริก ข้างหน้าบริเมียอู้พักบอลได้ดีครับแปะออกขวามา อืมแต่เดี๋ยวต้องดูครับโครเอเชียจะหาจังหวะจบได้ โอ้ตอนไหนครับผู้ชมครับ โอ้ตอนนี้ดูครับทิโอเฮอร์นันเดสเอาชัวร์ครับตัดเกมตั้งแต่ โอ้ช่วงค่อนสนามเลยครับ อ่าลูก้าโมดริชครับ วันนี้ก็ เป็นกองกลางวัยเก่านะครับในส่วนของทางเรอัลมาดริดวันนี้ก็เจอเพื่อนๆด้วยนะครับแต่เป็นทางฝั่งตรงข้ามครับในนามทีมชาติครับ เอา ลุยใหม่ครับจากตัวนี้มาเตโอโควาซิช ม้วนมาแล้วย้อนคืนมาคลามาลิกเอาตักตรงนี้โด่งๆสวยครับแล้วซัดโอ้โหดูครับ ว่าโมดริก โอ้เพิ่งไปเตะฟรีคิกแล้วโผล่มาอีกทีก็โอ้จะเอามุมแคบครับแต่เมยองทำได้ดีครับ โอ้เกือบได้ประตูตีไข่แตกครับ โอ้แต่เมยองช่วยเซฟฝรั่งเศส โอ้ยังยังเป็น clean sheet ครับ ส่วนฝรั่งเศสไม่สนย้อนมาใหม่บอลย้อนคืนยอสโก กวาดิโอ ลีฟลาโควิด ขาฝากซ้ายมาครับ โซซ่า ผู้ทางโครเอเชียก็ยังสวนเร็วไม่ได้นะครับดูทางฝรั่งเศสก็วิ่งไล่ตั้งแต่แดนบนเลยครับ เรซิตโดนเดี่ยวเหนียวดึงๆนิดนึงผู้ตัดสินจ้องอยู่แล้วครับแต่พอปล่อยทันก็ไม่เป่าไม่เป่าก็ปั๊มบอลเอาไปเมียมาตัวนี้ทีโอนันเดสหุบเข้ามาช่วยข้างในได้ทันครับ แล้วเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแกนใหม่ครับ เอ็มบัปเป้ ให้ขวามา คุนเด้ตรงกลางตัวนี้กองเต้ครับ อุสมันเดเมเล่โยนข้ามฟากมามีโมงตัวนี้เข้าทางโควาซิตงัดมา บอลแปะได้ครับแปะมาถึงทาง มาโทน่า เบอร์นิเมียอ้าวไหลมาฝากตรงนี้โซซ่ามียกอ้าว ข้างหน้ามีแต่คุนเด้ครับ ชูอาเมนี่ บอลใส่สายโอ้โหทีโอเฮอร์นันเดสพักบอลได้คามาวิงกาแทงตัวช่องมาครับบาโคล่าแตะเหลี่ยมในมาเอ็มบัปเป้ติดบล็อกครับโอ้โหแล้วมาอีกทีหนึ่งตรงนี้โอ้โหลิบลอโควิดอีกทีหนึ่งตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหบาโคล่า โอ้ยดูแกเซฟกระจุยเซฟกระจายเลยครับ โอ้แต่ตรงนี้ โอ้ทำได้ดีจริงๆครับสำหรับทางบาโคล่าแล้วดูครับ ว่าดูอัดหนึ่งจังหวะล้มกองไปหนึ่งจังหวะที่สองก็มาเซฟช่วยครับแล้วสุดท้ายโอ้โหบอลมาอัดตรงหน้าขาครับ โอ้แกล้มไปสามจังหวะครับจังหวะที่สามนี่โอ้โห ยังเซฟอยู่นะครับแต่บอลมันโอ้ไปโดนขาแล้วเหลี่ยมมันเข้าโอ้ประตูไปดังนั้น เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ สามศูนย์ ที่ฝรั่งเศส โอ้มาดุเหลือเกินครับ แล้วก่อนหน้าคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีทางเดนมาร์กคุณผู้ชมครับเจอกับทางโปรตุเกส อิตาลีเจอเยอรมันคุณผู้ชมครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ดวลกับสเปนคู่ใหญ่ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมครับตรงนั้น subscribe ช่องของเราไว้นะครับสนุกและมันเต็มที่ครับอ้าวนามฟุตบอลทีมชาติก็มาสนุกครับระหว่างพักเบรกลีกครับ มาต่อเนื่องตรงนี้ จังหวะ ดักตัดได้สวยครับ บอลจิ้มมาข้างหน้าแล้ว เบเนเมีย โค้งมาได้ไหลซ้ายลึกลึกแล้วเกี่ยวทันครับอืมแล้วมูดริก ไขว่ย้อนหลังมาครับโซซ่า ลูก้าโมดิชตักโด่งตรงนี้โคนาเต้ดักดักไว้ได้สวยครับ บอลฝากมาข้างหน้า ลองเปลี่ยนแกนขวาดู โอ้โหแล้ว บอลเล็กออกข้างแล้ว ดูครับไม่ถึงห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ อือหือ อ่าและตัวนี้มีขยับเปลี่ยนตัวแล้วครับอ่ามาริโอพาเซลริชครับ โอ้เปลี่ยนตัวเร็วตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับสำหรับทางโครเอเชียคุณผู้ชม ครับเป็นทีมของทางดาลิก เอาละครับท้ายครึ่งแรกตัวนี้เดี๋ยวดูครับว่าน่าสนใจแล้วที่เติมมาคริสเตียนเพอริซิตเข้ามา <laughs> แต่โคนาเต้ดักได้แล้วดูคุณเด้ครับมีดึงจังหวะโยกหลอกมาเอาตัวรอดได้สวยครับกองเต้เล่นกับทางชูอาเมนี่ครับ แล้วเป็นตัวรับที่ โอ้แน่นๆแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยครับกองเต้คามาวิก้าชูมาเมนี่นี่โอ้โหตัวรุก เงยหน้ามาทีนี่ก็ต้องเอาตัวรอดให้ดีครับดูครับเราจิ้มมาตัวนี้ ฝากมา บอลมีใส่ซ้ายโอ้โหเหมือนจะฉลับแต่ลิฟลาโควิดเซฟอ้าวแล้วนั่นไงครับ โอ้ยจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วเชียวครับ ซูตาโร่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูครับว่าฟาวจากแฮนด์บอลหรือเปล่าครับ อืม โอ้เจ้าตัว <laughs> งงเลยครับ ว้าวแต่ โอ้ วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้ โอ้ไม่ได้แจ้งอะไรครับเป็นจุดโทษครับแล้วเอ็มบัปเป้เอี้ยวขวาปั่นตรงนี้เรียบร้อยคุณผู้ชมครับโอ้โห สี่ศูนย์ ครับ ดุเหลือเกินครับเราดูเป็นไง โอ้โหเล่นกับคามาวิงก้าครับ อืมดู ประตูที่สี่ดูครับบอลที่ป้ายขวามาแล้วอัดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหดูครับจังหวะที่คริยานเอ็มบัปเป้ นิ่งเหลือเกินครับ แล้วดูครับ อืม boxing เตรียมจะต่อยมวยซะแล้ว <laughs> มามามาแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็น ทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสคุณผู้ชมครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับเคียนบัปเป้โอกาสซัดประตูสี่ครั้งเปลี่ยนเป็นโอ้หนึ่งลูกจากจุดโทษเลยครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมส่วนทางขึ้นหลังครับตอนนี้โครเอเชียศูนย์ฝรั่งเศสสี่ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงคุณผู้ชมครับตรงนี้ สี่ศูนย์ คุณผู้ชมครับจากครึ่งแรกที่ฝรั่งเศสฟอร์มดุเหลือเกินครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับว่าสี่สิบห้านาทีหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับโอ้โหลุยกันต่อครับ มาเตโอโควาซิชแหวกกลางมาแต่ซาลิบาดักดักไว้ได้ครับ กองเต้ไหลซ้ายขึ้นมาบาโคล่าย้อนมาที่ทางคามาวิงก้าครับ เทียวเฮอร์นันเดส เต็มไปหมดก็กลับมาชวาเมนี่แล้วยัดตรงๆมาที่เอ็มบัปเป้ครับ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ นี่ก็เรอัลมาดริดนะครับคามาวิงก้าก็ใช่ชัวเมนี่ก็ใช่ครับแล้วมาถึงตรงนี้เดมเบเล่ครับโอ้โห เปเชส่งเข้าประกวดครับ ลุ้นแฮตทริกไปเลยครับห้าประตูต่อศูนย์กับห้าสิบนาทีผ่านตรงนี้ครับ โอ้โหฝรั่งเศส อู้ยดูครับแล้วนัดสอง นัดสองนี่จะยังไงครับโอ้โหนี่นี่แค่นัดแรกครับโอ้เกมเยือนด้วยครับจับจังหวะมาแล้วซัดโอ้โหช่องว่างตรงนั้น โอ้แต่บอลได้เปรียบครับ หันมาอีกทีคือมันเจอแต่พื้นที่ ซ้ายขวาครับเลือกซัดได้เลยครับเดมเบเล่ โอ้พาฝรั่งเศสหนีห่างไปเป็น ห้าศูนย์ แล้วครับ โอ้แล้วเกมเวลายังอีกเหลือแหล่เลยนะครับส่วนโครเอเชียครับต้องหาประตูแรกให้ได้ก่อนครับ มาเพสิตมามีโยนตรงนี้พาสลิดโอ้โห ลงมาในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับการเปลี่ยนเกมเร็วๆอ้าวจะเป็นอย่างไรครับ โอ้ฝรั่งเศสไม่สนครับเอ็มบัปเป้หาช่องวางซ้ายสวยครับบาโคล่า ย้อนคืนมาครับเทียวเฮอร์นันเดส ไหลเข้ามาตรงนี้ดีดคืน คามาวิก้าถึงทางกองเต้พลิกตรงนี้แหมจะฝากซ้ายแต่ไปติดบล็อกเลยครับ พาสลิก ให้มาเพริสิตครับ ยอสโกกวาดิโอ จังหวะที่ดึงมาแปะขวาเพริสิตให้มาโบดิเมีย เอาละครับเอียงซ้ายได้ซ้ายของทางเพริสิต เพริสิต ยังเต็มไปหมดครับโบดิเมียให้มาโควาสิตพลิกตรงนี้ไหลต่อไหลโอ้โหซาลิบาแซนิดเดียวเอียงไปเลยครับโอ้โห ห้าสิบแปดนาทีผ่านครับ ห้าศูนย์ ที่ทางฝรั่งเศส โอ้ขึ้นนำทางโครเอเชียไป บอลเปลี่ยนแกนตรงนี้บาโคล่าเกี่ยวได้สวยเกี่ยวแล้วเล่นต่อได้เลยครับ โอ้แล้วดูครับฝากชิง หนึ่งสอง ไม่หนึ่งสองนะครับขอไปเองครับโอ้บอกเพื่อนขอเล่นต่อ เอายัดมาเอ็มบัปเป้พลิกม้วนมาเดมเบเล่สามครับแฮตทริกไปเลยครับ โอ้ไม่น่าจะมีธงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับตัวนี้ โอ้โหนี่นี่เฉลี่ยประมาณสิบนาทีลูกเลยนะครับเนี่ยโอ้โหหกสิบนาทีผ่านตรงนี้แล้วเดมเบเล่ครับ โอ้อย่างน้อยได้ลูกบอลกลับบ้านแล้วคนหนึ่งครับโอ้เอ็มบัปเป้ โอ้จ่ายถวายผ่านมาให้แล้วสลัดหนีตัวประกบได้ครับอุสมานเดมเบเล่ดูครับยกนิดเดียวผ่าน โอ้ช่วงลำตัวกับแขนซ้ายของลิฟลาโควิดครับ หมดสิทธิ์ครับตรงนี้ หกศูนย์ ไปแล้วคุณผู้ชมครับ แล้ว เกมตรงนี้ ลุยกันเดือดเดือดเลยครับ อืมแล้วบอลมีปั๊มกันตรงนี้อ้าวเข้ามาโคนาเต้ โอ้แล้วห้านัดย้อนหลังนี่สถิติการทำประตูของทางฝรั่งเศสอยู่ที่ สองจุดสอง ประตูต่อนัดนะครับ โอ้ส่วนทางโครเอเชียเนี่ยเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อนัดก็เป็นทีมที่ แม่ห้านัดย้อนหลังมาก็ต้องมีประตูทั้งสองฝั่งนะครับโอ้แต่ตรงนี้ โอ้มาทางฝรั่งเศสหกประตูเข้าไปแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โห เหลือเกินจริงๆคุณผู้ชมครับ เอาแล้วมาใหม่มีโมงตรงนี้เอ็มบัปเป้เกี่ยวบอลได้จะซัดตรงนี้แม่บอลปั๊มกันแล้วแล้ว โอ้กลายเป็นลูกตั้งเตะของทางฝรั่งเศสครับ อ้าวโอกาสของจูราโนวิชบ้างครับลงมาแทนทางโซซ่านะครับ หกสิบเจ็ดนาทีผ่านนี่กลายเป็นทางฝั่งโครเอเชียที่ขยับต่อเนื่องนะครับ ส่วนปัญหาในเรื่องของการเสียประตูเนี่ยครับทาง เอาเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเนี่ยครับซัดโอ้โห อย่างที่เรียนไปครับเอ็มบัปเป้ โอ้กลายเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวครับโอ้โหขอลุ้นแอตทริกด้วยอีกคนอ้าวข้างหลังมีราบิโอลงมาด้วยนะครับเนี่ย โอ้ยดูครับเอ็มบัปเป้ อ่าเดมเบเล่แฮตทริกไปแล้วขอขอจะตามมาแอบลุ้นหน่อยครับ โอ้ดูราบิโอครับโอ้ลงมาแล้วกลายเป็นได้แอสซิสต์ด้วยครับเราแทนใครครับเนี่ย โอ้แต่ซัดตรงนี้ของเอ็มบัปเป้ทำได้หมดจดเลยครับ อย่างที่เรียนไปครับของทางโครเอเชียเนี่ยปัญหาที่เจอนั่นคือการเสียประตูห้านัดย้อนหลังเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยเขาจะเสียอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ประตูนะครับก็โอ้โหส่วนทางฝรั่งเศสเนี่ยก็เสียประตูเพียงแค่ ศูนย์จุดหก ประตูต่อนัดนะครับโดยเฉลี่ยห้านัด เกมรับของฝรั่งเศสก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เอาเดี๋ยวลุ้นกันใหม่ครับบอลมาตรงนี้ ดูครับ ห้านัดล่าสุดของทางโครเอเชียนี่ก็เสียประตูทุกนัดนะครับ เอา ส่วนตรงนี้เกมยังไม่จบ แต่ เจ็ดศูนย์ ไปแล้วคุณผู้ชม โอ้เจ็ดสองนาทีผ่านแล้วเกมยังไม่จบ ยังไงครับลุยต่อครับคามาริกให้มาเบอร์ดิเมียจะซัดโอ้โหติดบล็อกซาลิบาแล้วคามาริกหนีชะงักไปโอ้โหบอลแรกบอลแรกจับไม่ดีครับ โอ้โหแมนเกือบได้ซัดแล้วครับ มาใหม่อีกทีครับมาเตโอโควาซิช แล้ว มูดิสอ้าวผิวได้มาเองขอซองหน่อยเอาจนได้ครับหนึ่งประตูต่อเจ็ดครับ โอ้โห ดูครับทำลายทำลายกำแพงแนวรับของฝรั่งเศสจนได้ครับแล้วเป็นลูก้าโมดิชครับ โอ้โหพี่ใหญ่วัยเก่าต้องออกแรงโอ้ไปเลยครับโอ้ก็เรียกเสียงปรบมือให้กับทาง โอ้โครเอเชียได้อยู่เหมือนกันครับจังหวะที่มูดิชครับมีลงมาแล้วซัดโอ้โหหนีมือเมยองลูกนี้ซัดประตูได้ดีจริงๆครับสวยมากครับ อัดเข้าเสาไกลไปเลย โอ้โหดูครับหนึ่งผู้เล่นที่เป็นตำนานที่ยังโลดแล่นอยู่ในเวทีลาลิก้าสเปนนะครับ ลูก้าโมดิชครับ เราเป็นอดีตผู้เล่นของทางสเปอร์ด้วยนะคุณผู้ชม โปรแกรมในนัดถัดไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทางโครเอเชียเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะไปเล่นที่บ้านฝรั่งเศสบ้างเดี๋ยวดูตรงนี้ครับโอ้แฮตทริกยังไม่มายังไม่มาครับโอ้โหแต่มูดิชเอาอีกครับขอลุ้นหน่อยครับ โอ้ถ้าไล่มาอีกประตูหนึ่งเนี่ยนัดที่สองนี่ปูก็จะ ก็จะยังมีลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยโครเอเชียจะไปดวลนัดที่สองกับฝรั่งเศส ว้าวตรงนี้ แม่ต้องต้องไล่มาก่อนครับตรงนี้โอ้โหหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เอาประตูจะมีอีกไหมมีงัดกันตรงนี้แล้วครับ แปดสิบเอ็ดนาทีผ่านดูเอ็มบัปเป้พลิ้วมากดจิ้มหัวเกือกโอ้โหนี่ก็จะเอาแฮตทริกให้ได้ โอ้เกมเดือดๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืม Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ อืมแล้วนี้อ้าวเอ็มบัปเป้ แม่เดี๋ยวจองเปลี่ยนตัวครับ เอาเปลี่ยนทั้งคู่คุณผู้ชม บอลโยนเข้ามาตรงนี้สกัดแล้วมีบอลกระดอนแต่ลิฟลาโควิดอ่านจังหวะได้ดีครับ เข้าซองพอดีเลยครับ ประสิทธิ์ลงมาท้ายเกมครับส่วนทางฝรั่งเศสก็ใช้ทางตัวรามครับเปลี่ยนฝั่งละหนึ่งในจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ ราบิโอ นี่ครับตัวสำรองที่ลงมาแล้วได้แอสซิสต์ด้วยนะครับ ตุลามจ่ายไปนะยังไม่ผ่านทางซูตาโร่ครับ ขาครับย้อนขึ้นหลังมาตรงกลางวันนี้ยอสโกกวาดิโอ พลิกได้โดยลูก้าโมดิชเปลี่ยนจังหวะได้สวยครับ เอาละครับขวาที่เติมขึ้นมา จูราโนวิช ย้อนมาใหม่ที่มาเตโอโควาซิช จิ้มขวาสวยๆจูราโนวิช เอาละครับบอลมีตักโค้งโด่งเข้ามาโคนาเต้ เกมส่วนที่อุสมันเดเบเล่ ชูอาเมนี่ นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บตรงนี้บาโคล่ามีตักหยดโยดมาไม่ถึงทางตูรามครับ สวมปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากคริยานบาเป้ไปเลยครับ เอาแล้วบอลจิ้มมาบาโคล่ามีเอียงตัวนี้กดโอ้โห ดูครับประตูที่สองของเจ้าตัวครับแล้วกลายเป็นมีลุ้นแฮตทริกด้วยครับสำหรับทางบาโคล่าครับ โอ้ดูครับกลายเป็นมีลุ้นแฮตทริกทั้งเอ็มบัปเป้ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วครับโอ้แล้วบาโคล่าเอาด้วยครับโอ้โหนี่นี่ก็เปเจส่งเข้าประกวดนะครับไม่ใช่แค่เดมเบเล่ครับดูครับบอลที่กดขวาตรงนี้โอ้ดูครับ แตะนิดนึงครับแต่งเปลี่ยนเหลี่ยมครับแล้วซัดตรงนี้เอาชนะทางซูตาโร่และลิฟลาโควิด โอ้แปดต่อหนึ่งคุณผู้ชมครับโอ้โหเก้าประตูรวมในนัดนี้เข้าไปแล้ว โอ้เฉลี่ยนี่ สิบนาทีมีลูกเลยมั้งครับเนี่ย เก้าลูกไปแล้วคุณผู้ชม อืมเอาอีกไหม โอ้โหสุดสุด สุดสุดๆวลาสิตให้มาแล้วราบิโอครับโอ้ตรงนี้จบเกมครับนัดแรกในศึก ยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกคุณผู้ชมฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ กับเดมเบเล่เอาลูกบอลกลับบ้านไปด้วยครับโอ้โห สุดๆครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงหากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์นี้ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ